แต่เราไม่รู้ว่าลึกๆอ่ะเราไปทำให้เขาเสียหน้าเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้
อื ม ครับ
ครับอยู่ดีๆบางวันนั้นเช้าแต่เช้าเลยก็ลงมาผัดข้าวให้เด็กในบ้านกินกันอะไรเงี้ยกงเก้งกงเก้งเลยครับบังเขาแก้วแตกหรือไงเนี่ยสักอย่างหรือมีมีอะไรเนี่ยแก้วแตกแล้วบังเขาก็บอกว่าสงสัยกูไปแล้วว่ะ
ครับ พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออคงจะไม่ได้อยู่แล้วว่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงชุดดำมาห้าหกคนเลยมาอุ้มบังมัดไป
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ หนึ่งล้าน subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ยาหนักๆกันอะไรเงี้ยใช่ไหมเออพี่เนี่ยลองดูใช้ได้เหมือนกันที่นี่มีแค่นี้แหละพี่ผมต้อนรับได้แค่นี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีเมาแค่เต็มถังแบบเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อืม
ดีที่สุดก็คือไวน์องุ่นอะไรเงี้ยลูกแป้งอะไรเงี้ยก็ลองรับกันไปนู่นนี่นั่นพอเริ่มเปิดบ่อนพี่แบ๊กก็ชวนเปิดบ่อนเราก็บอกว่าเฮ้ยบังเนี่ยพี่แบ๊กก็ชวนผมเปิดบ่อนใช่ป่ะบังบอกเอาดิบังเขาก็ไม่ได้เบียดเบียนนะเขาก็สนับสนุนแล้วเขาก็ไม่ได้มาเก็บตังค์ต้องไปเคลียร์เจ้าหน้าที่ด้วยนะมึงดูแลตัวเองแต่ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวกูดูแลให้ก็เริ่มเริ่มเป็นบ่อนแรกของของโทษสูงเรือนจำกลางคลองเปรมก็คือบ่อนผมกับบ่อนพี่แบ๊กนี่แหละนั่งเปิดเป็นเสื่อแล้วก็เก็บตงกันดูเจ้าหน้าที่ให้เด็กในบ้านไปดูเลดูอะไรพวกเนี้ยพวกมีอิทธิพลเข้ามาเยอะบังก็เริ่มต้องรับรองแล้วสั่งทำผัดซีอิ๊วราดหน้ามาเลี้ยง
อืม ครับ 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 ถ้าโดยส่วนตัวแล้วถ้าใครรู้จักบังมัดเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว
ใช่บังชอบทำกับข้าวให้คนอื่นกินมากซุปหางวัวอร่อยมากบังมัด
มากๆครับ
แล้วก็สั่งโรงงานแพ็คน้ำส้มสายชูเข้ามาสั่งโรงงานแพ็คซอสซีอิ๊วขาวเข้ามาอย่างละสองลังสองลังแต่พอกลับเข้ามาถึงข้างในแล้วก็กลายเป็นขวดสีขาวที่เป็นน้ำส้มสายชูก็กลายเป็นเตกิล่ากับวอดก้าขวดซีอิ๊วดำเนี่ยเป็น black หมดเลยเพราะบังเขาชอบกิน Black Label ตอนนั้น
โอ้โห
black หมด ก็เข้ามาก็แจกจ่ายนะบังเขาไม่ใช่คนเคี่ยวอยู่แล้วเขาเลี้ยงเลี้ยงหมดแล้วก็มาเกมตอนหลังก็งดออกไปพองดออกไปก็บังก็แสบนะบังก็ให้ป่าลอออกไปเพราะป่าลอเขาเดินได้ทุกแดนจะออกไปห้องเยี่ยมญาติไปห้องทนายเขาจะถืออะไรเข้ามาก็ได้ป่าลอบังเขาก็เลยบอกว่าป๋าวันนี้ผมอยากกินไอ้นี่กันตุ๋นยาจีนพวกสมุนไพรตุ๋นยาจีน
ครับผม ครับ ครับ
บังเขาก็ทำมาถุงขนาดนี้ถุงแกงหม้อใหญ่ๆเลยนะเป็นถุงดำๆเข้ามาเลยสองถุงใหญ่ๆเลยป่าลอเขาก็ให้ผู้ช่วยถือเข้ามาป่าก็ไม่รู้นะว่าในมันคืออะไรพอมาเสร็จปุ๊บบังเขาก็มาเทใส่ขวดเลยเทใส่ขวดเสร็จปุ๊บอ่ะป๋าสักแก้วนึงก่อนกินไปเสร็จเอาไอ้มัดมึงหลอกให้กูไปถือมาไอ้นี่มาเหรอเนี่ยไปหลอกให้เขาถือเอ่อ Black Label เข้ามาในถุง
บังมัดคลองตัน
ครับ
หลอกให้ป๋ารอ เอาแพ็คมาให้กิน
แสบมาก
โอ้โหป๋าก็นึกว่าไอ้ไอ้ตุ๋นยาจีนถูกไหมครับ
อ่ะใช่ ใช่ตอนนี้ก็เลยเป็นเป็นแบบว่าอาทีหลังบอกกูก่อนอ่าเดี๋ยวกูจะได้ตั้งหลักทันอะไรเงี้ยว่ากูเกมมาทำยังไงอะไรเงี้ยพอพวกนี้เข้ามาได้สักพักหนึ่งอะบังอะเขามีอะไรกับพวกที่โทษสูงที่ย้ายมาด้วยกันอยู่แล้ว
นั่นแหละนะกลับกันนะมีคนรักแล้วก็ต้องมีโจทย์มันเป็นเรื่องธรรมดานะในในวงการของนักเลงถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่
สุดท้ายวันนั้นก็มาถึง
ใช่แต่ก่อนหน้านั้นมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆพอชุดนี้เข้ามาเนี่ยพอเตกิล่ากับวอดก้าเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องแล้วแบล็คเลเบิลเข้ามาเป็นเรื่องเลย
อืม ซึ่งจากบังมัดคลองตันเนี่ยร่างหนึ่งนี่กลายเป็นร่างสอง
ใช่ร่างสาม
ถูกไหมฮะร่างสามเลยดีกว่า
คนคนข้างนอกเนี่ยทั่วไปนะที่เห็นบางตามงานสังคมทั่วไปยังไม่เคยเห็นนะคนรู้จักสนิทสนิทบางคนยังไม่เคยเห็นบังมัดโมโห
ครับ ถ้าอยากให้โมโหก็ลองให้เขากินเหล้ายี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ <laughs> ลีหรือแบ็คแล้วกันเดี๋ยวจะรู้
บังโมโหน่ากลัวมาก
ครับ
ทุกอาทิตย์ที่เอาเข้ามาเนี่ยจะมีเรื่องทุกอาทิตย์มันถึงเป็นเหตุที่จะต้องเจ้าหน้าที่ก็ถึงต้องระงับออกไปเอาเข้ามาหลายรอบเหมือนกันนะไปงานบังนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด งานที่บังมีปัญหาอยู่
ข้อมูลมาเนี่ยคุณขวัญนี่คือต่อคดีมาหกคดี
ใช่ครับ
ที่เกี่ยวกับโดยเฉพาะกับบังมัดคลองตันด้วย
ของของบังมัดคนเดียวเลยก็หกคดีใช่
ถูกไหมครับนะ
ส่วนตัวของผมอีกอีกต่างหากก็อีกประมาณ สามสี่ คดีก็นำเข้ายาเสพติดนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ทะเลาะวิวาทของผมต่างหากแต่ของบังเนี่ยประมาณหกคดี
นั่น ครับ คือถ้าใครคบกับบังมัดคลองตันเนี่ยจะรู้ว่าความที่เขาจะโมโหใครคนหนึ่งเนี่ยมันต้องยากมากเลยนะ
ใช่
มันต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นที่ทำให้เขาโมโหขนาดนั้นได้
ใช่ แต่บางทีเรื่องเล็กๆก็มีนะ
แล้วเนี่ยยก
เรื่องเรื่องเรื่องเล็กๆก็มีแบบว่าผิดใจกันนิดๆหน่อยๆเรื่องทัวร์เรื่องไพ่เรื่องบ่อนเล็กๆน้อยๆที่จากบางขวางที่คือติดใจแกแต่พอเวลากินเหล้าเข้าไปแล้วไงมันลื้อไงพอมันมองเห็นหน้าเสร็จปุ๊บลื้อผมมองสายตาแกเดี๋ยวผมจะรู้แล้วว่าเอ้ยไอ้นี่แน่เลยสงสัยจะโดนอีกแล้ว
ยังไง ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เดี๋ยวลงแน่เลยงานลงจริงก็งานลงจริงบังเขาจะเรียกผมเขาจะเรียกผมกับพี่สุขไปก่อนที่เขาจะลงใครเงี้ยเขาจะเรียกไปเฮ้ยเนี่ยแม่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยงานมันเป็นอย่างงี้แม่งทำกับบังแบบนี้นู่นนี่นั่นคาใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะเราผสมกับฤทธิ์แอลกอฮอล์พี่สุขว่าผสมกับฤทธิ์แอลกอฮอล์แล้วเป็นพี่ใหญ่อะใช่ป่ะ
จะมี ครับ
อ้าวพี่ใหญ่คาใจก็ติดเดรออะไรอะผมกับพี่สุขก็จะมานั่งวางกันว่าเขาก็มีเด็กในบ้านของเขาอยู่แล้วก็จะต้องมาวางกันว่าไอเดี๋ยวคนนี้ไปอยู่ตรงนี้คนนี้อยู่ตรงนี้ดักตรงนี้ถือเหล็กจ่ออย่างนี้ห้ามลุกขึ้นมายุ่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ไปผมผมก็ไปเลยสาดก่อนเลยเข้าหน้าก่อนเลยพี่สุขก็คอยกันเด็กคนอื่นคอยกันกันเนี่ยคือกันไม่ให้เด็กในบ้านเขาฮือกันขึ้นมาตามเรื่องนู้นนี่นั่น
อืม ครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อ่ะให้มันจบแค่ตรงนี้อืมคนเดียวของคนเดียวพอ
อ่าใช่ใช่ใช่ ปิดคนเดียวคือปิดคนเดียว ปิดคนเดียวก็
ครับ
ปิดไปหลายคนเยอะแต่ละคนก็สาสาหัสนะ หกเจ็ดคดีเนี่ยคือคือบางงานบางลงปุ๊บอย่างอย่างลงไปเล่นคุณเนี่ยปุ๊บ
ครับ อ่ะเดี๋ยวมึงลองลงมาเล่นผมอ่ะปุ๊บ
ใช่ใช่พอพอจัดงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยบางก็จะไปวางงานกับเจ้าหน้าที่อีกทีไอ้เนี่ยจะเข้ามาทำร้ายผมนู่นนี่นั่นมีเหล็กบ้าง
บอกว่าผมเนี่ยนะจะไปทำร้ายบัง
อ่าใช่ อ่าใช่
อืม
แล้วเลยเลยต้องป้องกันตัว
อืม
เด็กพวกนี้คอยกันให้ด้วยอิทธิพลด้วยด้วยด้วยเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรด้วยก็เลยต้องจับคนที่โดนทำร้ายเนี่ยขึ้นไปขังไว้ข้างบน
บางบางทีเนี่ยผมโดนกระทืบแล้วแต่อยู่ดีพอเจ้าที่มาเหล็กมาอยู่กับผมเฉยทั้งที่ผมไม่มีโดนกระทืบด้วยนะ
อ่าใช่ใช่มีก็มีอยู่เคสหนึ่ง มีอยู่เคสหนึ่งก็เออเป็น หัวหน้าผู้ช่วยเป็นเป็นหัวหน้าช่างของแดนสองนะรับเก็บโทรศัพท์เวลาจู่โจมเข้ามาจะรับเก็บโทรศัพท์หมดของพวกหัวหัวเนี่ยถ้าของเด็กๆ
เขาเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานถูกไหมฮะผชรครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ปุ๊บพอรวบรวมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเงินทั้งนั้นนะที่เก็บไปอ่ะเครื่องเป็นแสน
ครับคือไอ้ที่เก็บเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ค่าจ้างนะได้ค่าจ้างทุกเครื่องถูกไหมฮะในการที่เก็บถูกไหมโอ้ย
ได้ค่าจ้างได้ได้ได้ค่าจ้างทุกเครื่องใช่ใช่มีแน่นอนอยู่แล้วเครื่องละสองพันสามพันมีแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วที่รวบไปนี่ประมาณกี่เครื่อง
ตอนนั้นก็อยู่กันสองสามสองร้อยกว่าคนแล้วก็น่าจะห้าหกสิบเครื่องได้นะเพราะว่ามันมันไม่ใช่เจ้าเดียวมันมีเจ้าอื่นด้วย
เอาไปคูณ คูณคูณ สองพันคูณหกสิบแล้วกันนะจู่โจมครั้งหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่ถูกไหมฮะอ่ะแต่เขามีความรับผิดชอบตรงนี้ต้องต้องต้องเก็บรักษาไว้ดีด้วยไม่ใช่ว่าได้ค่าจ้างอย่างเดียวนะคุณต้องเก็บเครื่องให้ปลอดภัยด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ ใช่ อ่าใช่ ใช่ ใช่ ใช่พอพอเก็บเครื่องไปเสร็จปุ๊บผ่านไปแล้วพอพอจู่โจมผ่านไปก็เอาโทรศัพท์มาคืนแจกจ่ายคืนพอคืนเสร็จปุ๊บเนี่ยซวยตรงที่ว่าไปหยิบโมโตโรล่าฝาพับของป๋าลอไป
โอ้ยเครื่องถูกซะด้วย
ใช่
ถูกคนซะด้วย
ถูกคนถูกคนพอดีเปี้ยหยิบไปขายแดนสามเขาก็เลยตามเรื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ว่าไปโผล่ที่ไหนเพราะโทรศัพท์มันตามกันง่ายอยู่แล้วมีรุ่นไหนไปขายที่ไหนที่ไหนใครเอาเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วโมโตโรล่าเนี่ยมันมีใช้อยู่แค่สองคนมีแค่บังกับป๋าที่ใช้ฝาพับ
ครับ แค่นั้น
ใช่ปกติอาจจะใช้สามสามหนึ่งศูนย์กันพวกเราทั่วไปพวกใบไม้พวกอะไรเงี้ยจะมีอยู่แค่บังกับป๋าแค่นั้นสองคนที่ใช้
อืม ครับ เพราะฉะนั้นมันเช็คไม่ยากเลยไอ้ลำพังโทรศัพท์ทั่วไปอ่ะที่สามสามอะไรเงี้ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันมีกันเยอะแต่ถ้าสโมโตเนี่ยถ้าหายไปเนี่ยมันเช็คไม่ยากต่อให้ไปแดนไหนก็แล้วแต่
เช็คไม่ยากเลยว่าจะไปโผล่ไหน ใช่ ใช่ แล้วตอนนั้นนะป๋าป๋าก็อยู่ในเครือข่ายบังบังเขาก็ดูแลอยู่เขาดูแลทุกคนอยู่แล้วบัง
ครับ ครับ
ก็ไปไล่เจอที่แดนสาม
อืม
ก็เลยไปไล่ไล่จากมือนู้นมามือนู้นเขาไม่ยอมซวยอยู่แล้วป๋าเขาก็ค่อนข้างมีอิทธิพลพอสมควรกับเจ้าหน้าที่ด้วยกับนักโทษด้วยได้ตัวทางนู้นไหลมาเป็นผู้ช่วยเป็นคนที่เก็บโทรศัพท์เราเลยแหละ
ครับ ครับ
ไปก็เรียกตัวเข้ามาพอเรียกตัวเข้ามาเสร็จก็รับสารภาพนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยงานก็ไปลงก็เป็นผมกับพี่สุอีกที่ไปปิดไปปิดเขา
ก็ต้องบอกว่าคนที่เก็บโทรศัพท์
ใช่เพราะ
คนนั้นน่ะโดนเราถูกไหม
เยอะเลยวันนั้นสาหัสเลยนะแทงไปแล้วทีนึงแต่มันมันเขาใส่เสื้อทหารน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าจะเข้ามาโดนแน่นอนใส่เสื้อทหารเสื้อเสื้อทหารช่วยได้เยอะนะข้างในเพราะมันมันปิ้นออกไป
ครับ ครับ อ่าฮะ
มันแทงไม่ค่อยเข้ากระทืบสาหัสเลยลงไปในคูน้ำเล็กๆเนี่ยตัวมุดไปอยู่ในคูน้ำเลยสองคนพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กก็ไปหิ้วขึ้นมาแล้วก็ตบนู่นนี่นั่นบังเขาเอาโก้กาแฟเนี่ยเฟี้ยงเข้าหน้าเลยโก้กาแฟเขาโมโหมากบังเสร็จปุ๊บบังเขาก็ไปหยิบเหล็กมาเล่มหนึ่งแล้วก็โยนลงไปที่พื้นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาบอกว่าเนี่ยผู้ช่วยคนนี้จะเข้ามาจะมาทำร้ายเขาพกเหล็กเข้ามาที่จะมาแทงมาแทงพวกเราในโทษสูงให้เจ้าหน้าที่ลากออกไปแล้วก็ไปขังซอย
ครับ โอ้
ดำเนินคดีไอ้นั่นอีกด้วย
โอ้โห โดนกระทืบสาหัสโดนแทงด้วยแถมยังโดนเป็นผู้กระทำผิดไปเองโดยโดยปริยายเลยแค่บังมัดโยนเหล็กไปตัวเดียว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
กับเจ้าหน้าที่บอกกับไม่กี่คำนะจะบอกว่ายุคนั้นมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ใช่ใช่ยุคนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆอิทธิพลค่อนข้างสูงนะผู้ต้องขังหลังจากนั้นก็ปะปลายนะงานลงแบบนี้ค้างที่บางขวางมาก็มาเก็บแบบนี้ผมจะคอยเก็บเคสให้เขาเกือบทุกๆเคสแล้วก็มีเคสที่สาหัสที่สุดแล้วก็เคสใหญ่ที่สุดก็คือมาแตกหักกับปลาหล่อ
ถูกไหมฮะ แต่แล้วมันมีจุดแตกหักเกิดขึ้นเกิดจากเรื่องอะไรพอจะเล่าฟังได้
เรื่อง เรื่องเด็กคือเด็กคนนี้ต้องเท้าความไปตรงที่ว่าผมเป็นคนที่หกของโทษสูง
ครับ
คือเด็กคนนี้เป็นเด็กเหนือผมก็รับมาดูแลที่บ้านค่ะก็ก็ก็คืออยู่อยู่กินด้วยกันแต่ตอนนี้มันมันเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะใจถึงมันก็ดูแลบังนะดูแลทุกคนหมดเป็นเด็กดีมากพอบังย้ายมาคือเราอะดูแลอยู่แล้วบังก็ดูแลเลี้ยงดูนะส่งเสียเลี้ยงดูกินข้าวที่บ้านบังกินอะไรมันก็กินแบบนั้นบังทำกับข้าวอะไรมันก็กินแบบนั้นเหล้ามาก็กินแบบกินเหมือนกัน
ครับ อืม
พอป๋าเราย้ายมาเราก็จัดทีมไปดูแลป๋า
ครับ
คือบังเขาบอกว่าขวัญหาคนไปดูแลป๋าด้วยผมก็ให้เด็กน้องๆไปไปนวดขาไปซักผ้าไปพาขึ้นห้องไอ้น้องคนนี้จะอยู่ข้างกายเลย
ครับ อืม
คือดูแลทุกอย่างเหมือนผู้จัดการส่วนตัวมันก็ดูแลป๋ามาอย่างดีนะแต่มันมันมีวันหนึ่งที่มันมีเด็กแบบกระด้างกระเดื่องกับบังอ่ะเด็กในในในโทษสูงแต่มันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไงมันเป็นเรื่องเล็กๆก็ไม่เลยไม่ไม่ได้เรียกผมไม่ได้เรียกพี่สุขไม่ได้เรียกเจ็ดซามูไรหลายๆคน
อ่ะฮะ
ที่ที่เป็นซามูไรบังก็ไม่ได้เรียกบังเขาก็เรียกมาเฮ้ยมึงมานี่ดิเดี๋ยวมึงไปดูไอ้บ้านนู้นหน่อยแม่งแบบไม่ถูกแล้วทำทำแบบไม่ถูกใจเขาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวมึงไปตบให้บังหน่อยไอ้นี่ก็เดินมาบอกบังว่าคงไม่ได้หรอกบังเพราะผมเป็นคนของป๋ามีอะไรต้องผ่านป๋าก่อนถ้าบังจะใช้ผมบังต้องบอกป๋าอะไรประมาณนี้ บังขึ้นใหญ่โตเลยก็คือโทษสูงกูดูแลอยู่ป๋ารอกูก็ดูแลอยู่มึงซึ่งเป็นเด็กในบ้านเก่ากูกูให้ไปดูแลเขาแต่กูจะใช้มึงไปตบไอ้เนี่ยแค่งานเล็กๆเรื่องเล็กๆแค่เนี้ย
ครับ มาพูดแบบนี้ใส่กู
อ่าใช่ใช่มาพูดใส่กงแบบนี้ก็เป็นเรื่องเขาไม่ได้ระเบิดตอนนั้นแต่บังอ่ะเขาเก็บมาในใจเข้าตาแหละ
ซึ่งก็ปล่อยให้เด็กคนนั้นน่ะกลับไปเหมือนเดิม
เข้าตาเข้าตาเลย
อืม ครับ
มันเหตุมันก็มาเกิดวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมเพราะว่าวันเสาร์วันศุกร์จะเป็นวันที่เหล้าเข้าเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่ปิดบัญชี
เอาแล้วร่างสามก็จะเข้าส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์ถูกไหมฮะอืม
ทุกทุกแผล ใช่ใช่ลากสามจะเข้าเสาร์อาทิตย์เพราะมันเป็นนายนอกแดนเข้านายในแดนจะได้ไม่ซวยเวลาก่อเหตุอะไรขึ้นมาใช่ป่ะนายลูกพี่เราที่อยู่ในแดนจะได้ไม่ต้องรู้เรื่องจะได้ไม่ต้องมานั่งทำรายงานซวยกับเขาไปด้วย
อืม ครับ นี่นะต้องบอกว่ามีความคิดมีไตร่ตรองมีมีทุกสิ่งทุกอย่างเขาจัดสรรปันส่วนไว้ความเหมาะสมแค่ไหนอะไรไงคือเขาวางแผนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ก็ใช่เขา ใช่บางเขาหัวดีมาก ความเหมาะสมใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเขาก็วางตัวไว้หมดทุกอย่างว่าใครจะต้องไปทำอะไรพอถึงวันเสาร์งานลงแล้วพอเหล้าเข้าไปได้เตกิล่าไปขวดหนึ่งมั้งแล้วก็
ครับ อืม
มะนาวเกลือไปของเขาแหละตามภาษาบังเขางานลงไอ้นี่เลย
ครับ อืม
ไปขวัญเดี๋ยวเองไปจัดงานนี้หน่อยเขาก็มาเล่าตอนแรกกับผมไม่รู้เรื่องเขาไม่เล่าให้ฟังเขาก็มาเล่าให้ผมฟังกับพี่ตุกฟังว่าเรื่องมันเป็นอย่างงี้งี้เฮียกูเจ็ดแม่แม่งอย่างนี้ได้ไงวะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ได้เอาได้บังเดี๋ยวผมจัดให้
ครับ ครับ ครับ
ปิดแม่งเลยผมก็ไปกับน้องสองคนไปกับไอ้กลางไอ้ก๊อฟหลายๆคนอ่ะไปไปไปมันสองสามคนเพราะเด็กในบ้านเขาก็มีอยู่ใช่ไหมมันก็คือเด็กในบ้านเก่าเราทั้งนั้นน่ะที่ไปดูแลเขาใช่ป่ะแต่มีไอ้คนนี้คนเดียวที่กระด้างกระเดื่องก็ไม่มีใครเด้งนะแต่วันที่ไปปิดอ่ะคือข่าวเขามาว่าถล่มบ้านป๋าลอแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับตัวป๋าเลยมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เรามีกันในใจกับเด็กคนนี้แค่นั้นเองเพียงแต่ว่าเด็กคนนี้มันดูแลเขาเขาแค่นั้นเองข่าวดังมากนะออก
ครับ ครับ อืม ครับผม ดังดังดังจริงดังมากดังจริงฮะ
ออกมาข้างนอกเลยออกออกมาข้างนอกเลยก็ระส่ำระสายไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยก็ต่อสายกันเข้ามาวุ่นวายเลยพอพอจัดไปจัดไปเสร็จเรียบร้อยไอ้นี่ก็โดนขังไอ้นี่ก็ไปไปขึ้นไปขังไปสงบสติอารมณ์แล้วไม่กี่วันก็ก็มาดูแลป๋าเหมือนเดิมป๋าเขาก็เอาลงมาดูแลเลยพอรักษาแผลหายอะไรหายก็ดูแลกันปกติมันเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็บังเขาก็ใช้ชีวิตปกติงานก็ลงคนอื่นปกติทุกเสาร์อาทิตย์วันนั้นอ่ะแต่มีกระแสนะมีกระแสข่าวเรื่องเรื่องบ้านป๋านี่แหละข่าวออกไปบังก็รับหลายสายเหมือนกันชั้นผู้ใหญ่หลายๆคนอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกันแล้วนะว่าไม่ได้เกี่ยวกับป๋าคือเราเคารพป๋าอยู่แล้วป๋าก็เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วจัดไอ้คนที่เราไปดูให้ให้ดูแลเขาแค่นั้นเอง
ครับ ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ไหมฮะผมมองว่าบางมัดเขาก็มองว่าป๋าเนี่ยก็คงจะเข้าใจในตัวบางมัด
ใช่
ในการที่เด็กคนนี้โดนเรื่องอะไร
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะเขาก็เลยปล่อยตัวธรรมดาใช้ชีวิตปกติถูกไหมแต่ที่เอ่อที่เขาจะรู้รู้รู้อยู่แล้วคือผู้ใหญ่โทรมาหาเขา
ใช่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  ใช่ อ่ะใช่ใช่ใช่
ในการที่เฮ้ยทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะอะไรพอได้แล้วนะประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ แต่เราไม่รู้ว่าลึกๆอ่ะเราไปทำให้เขาเสียหน้าเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ครับอยู่ดีๆบางวันนั้นเช้าแต่เช้าเลยก็ลงมาผัดข้าวให้เด็กในบ้านกินกันอะไรเงี้ยกงเก้งกงเก้งเลยครับบางเขาก็แก้วแตกหรือไงเนี่ยสักอย่างหรือมีมีอะไรเนี่ยแก้วแตกแล้วบางเขาก็บอกว่าสงสัยกูไปแล้วว่ะ
อื ม ครับ ครับ พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออคงจะไม่ได้อยู่แล้วว่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงชุดดำมาห้าหกคนเลยมาอุ้มบังมัดไป
แล้วบางก็สังหรณ์ใจถูกต้องด้วย
ใช่ใช่ทั้งทั้งนี้ไม่มีใครบอกเขาเลยนะก็มาอุ้มเขาไปก็เอาเสื้อผ้าเอานู่นอะไรนี่ก็ไปสไตล์แฟชั่นเขาปกติก็ไป
เหมือนเดิมครับผม
ทรงแฟชั่นเขานั่นแหละรองเท้าไนกี้
อืม
ทรงสูงฮิปฮอปของเขาแหละไป ก็ใส่แหวนเพชรเลสเพชรอะไรของเขานะไปตามนั้นแหละก็ออกไปเขาบอกว่าขวัญดูแลบ้านดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันใหม่อะไรเงี้ย
ครับ นั่นคือประโยคสุดท้ายที่เขาพูดกับเราถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ พอบังไปได้ข้ามวันเดียวตั้งแต่บังมางานแรก หกเจ็ด คดีมันมีคดีเล็กๆอีกนะแต่คดีเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้มีบันทึกไม่ได้มีอะไรไอ้คดีที่มีบันทึกทั้งหกคดีเนี่ยที่เจ้าทุกข์เขาโดนปิดกันไปเนี่ยคนที่ขังอยู่บนซอยที่เป็นที่โดนปิดลงมาหมดไอ้ชุดที่ปิดเขาเนี่ยทั้งบ้านเลยผมเนี่ยสิบเอ็ดคนเจ็ดคนสิบเอ็ดคนเนี่ยย้ายขึ้นไปอยู่บนซอย
ครับ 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 สลับกันไปเลย
ใช่ใช่
หลังจากที่บางมัดออกไปแล้วถูกไหมฮะสำนวนเปลี่ยนเลยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่สำนวนเปลี่ยนจากที่บอกว่าไม่เอาเรื่องไม่แบบ
อืม จากผิดกลายเป็นถูกจากถูกกลายเป็นผิดเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราเราลองรับสภาพว่ามันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมพอหัวไปหางก็เจ้าที่เขา
ครับ ก็จะบอกว่าที่ขึ้นซอยหมดนี่คือเจ็ดซามูไรเนี่ย
ใช่
ขึ้นหมดเลย
น่าจะประมาณสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่มีเด็กในบ้านด้วยไงก็ขึ้นไปกันหมดเลยทั้งสิบเอ็ดคนพอขึ้นไปก็ขังกันปกติน่าจะมีคำสั่งจากผู้มีอิทธิพลอะไรเนี่ยก็
หนึ่งในสิบเอ็ดก็มีรวมพี่สุขด้วยใช่ไหม
ใช่ โอ้โหชื่อแรก
ครับ <laughs> ชื่อแรก
ขังกันไปก็ไปเรียกร้องอีกข้างบนก็เขาขังเราเนะเอ้ยขังผมเนี่ยอย่างนี้ได้ไงญาติมาเยี่ยมไงพอญาติมาเยี่ยมบอกว่าโดนขังซอยนู่นนี่นั่นอะไรโทษสูงเครียดเนี่ยโอ้โหจะกรีดตัวเองอยู่แล้วจะนู่นตัวนี้อะไรเงี้ยไปให้เข้าไปหาผอส่วนบ้างไปคุยกับนายผู้ใหญ่บ้างว่าขอออกมานั่งกินข้าวข้างนอกก็ได้
อืม เขาตั้งเรื่องที่ขังเรานี่คือตั้งเรื่องว่าอะไรฮะ
ทุกเรื่องเลย
อ๋อย้อนหลังหมดเลย
ใช่ย้อนหลังทุกเรื่องเลยแล้วก็แนบ
ย้อนหลังหมดเลยกับคดีที่เราต่อถูกไหมฮะ
แนบคนที่เข้าไปก่อเหตุเนี่ยเข้าไปในสำนวนแต่ละหกคดีนี้ใครที่เกี่ยวข้องในในคดีเขาก็จะเพิ่มโทษหมดแล้วส่งฟ้องศาล
จะผ่านมานานระยะเวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เป็นคดี
ไม่นานนะบางบางย้ายมาได้ไม่กี่เดือนเองนะช่วงเวลาแค่ประมาณ สองสาม เดือนที่บางย้ายมานี่ก็ หกเจ็ด คดีถ้าจะอยู่ต่อนี่ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหน
ถ้าอยู่ต่อน่าจะท่วมนะ <laughs> น่าจะยังไม่ออกมา
นี่ยังไม่รวมคดีถอดกล้องนะกล้องวงจรปิดกับสัญญาณโทรศัพท์ก็สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันมันเป็นคดีของผมกับไอ้กลางสองคนเขามาติดตัวตัดสัญญาณโทรศัพท์งบประมาณประมาณ
ครับ
ห้าหก ล้านไอ้เครื่องตัวนี้ก็มาติดเหนือโทษสูงเลยอยู่ตรงที่เรานั่งกินข้าวกันเลยสัญญาณมันตัดได้จริงโทรอยู่นี่คือตัดไปเลยอ่ะไม่ได้ยินเลยไปแนบข้างกำแพงไปหาสัญญาณบางมุมอาจจะมีบางมุมก็ไม่มีซึ่งมันเกิดปัญหาให้กับคนที่เขาทำงานสั่งการหลายๆท่านครับผลกระทบโดยตรงเลยก็มีป๋าลอ
ครับ อืม
บังมัดอาจารย์บุญพันธ์พวกนี้เลยลงขันกันว่า ไม่มีใครไม่พ้นใครก็ผมอีกก็เรียกผมไปพอผมก็จัดเด็กไปสามคนแต่ป๋าไม่ได้สั่งป๋าว่าเขาแค่บอกว่าโหแล้วจะใช้กันยังไงอย่างนี้ลำบากนะมัดบางบอกแม่ก็เอาลงแม่งลงมาดิป๋ารออะไรอ่ะพังแม่งทิ้งไปเลยอะไรประมาณนี้ใช่
เออ พูดแบบนี้เลย
เป็นวันอาทิตย์ซึ่งวันจันทร์เนี่ยคณะของกรมราชทัณฑ์จะมาตรวจสัญญาณตัวนี้ทำเสร็จแล้วแล้วส่งมอบให้ให้กรมราชทัณฑ์
ครับ คือเพิ่งเสร็จแบบแกะกล่องกิ๊บกิ๊บเลยใหม่ๆเลยยังไม่ทันส่งมอบเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่เปิด Black Label กินกันเสร็จปุ๊บ้
โอ ย
วันนั้นผมก็งงปกติผมจะได้กินแต่เตกิล่าไอ้วันนั้นบังให้ Black มาเพื่อผมกับพี่สุกิน Black กันขวัญมานั่งโต๊ะนี้กิน
ครับ
Black กับบังหน่อยนี่นะบังเขาก็เลยสั่งมาเขาบอกเนี่ยเอาตัวนี้ลงแล้วกล้องพวกนี้เอาลงให้หมดตัวไหนที่ส่องเห็นเราเอาลงมาหมดตีแม่งให้หมดแล้วก็คืนคืนนั้นก็จะให้ให้ไปหมุนกล้องทุกห้องในตัวทีจะมีกล้องหมดโทษสูงเขาก็จะสั่งไปหมุนกล้องทุกตัวตอนแรกเขาสั่งทำลายด้วย
ครับ อืม อืม อืม
แต่เราเกรงใจพี่ถาที่ลูกพี่เราเขารับหน้าไงเราก็เลยทำเป็นได้แค่หมุนหมุนให้มันเบลอ
อืม อืม
หมุนให้มองไม่เห็นเฉยๆแค่นั้นเองแต่ไม่ได้เอาลงมาแต่บางจริงๆอ่ะเขาสั่งให้เอาลงมาไอ้กลางอ่ะน่าจะเอาลงมาแล้วสองสามตัวก็เอาถังไปใส่สองสามตัวพอมาเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปถอดไอ้สัญญาณตัวนี้ก็ลงมาขึ้นไปลื้อไปไขเอาเหล็กนะเหล็กแหลมไขควงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเป็นตัวใหญ่พอสมควรเหมือนกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งใช่พอลงมาเสร็จปุ๊บเสียงมันก็ดังนะหล่นมาโค้มสายฟงสายไฟตัดกันแบบไม่กลัวดูดเพราะเมากันหมดแล้ว
ครับ อืม ไอตัวตัดสัญญาณเนี่ยนะ ครับ เออคือมองข้ามความดูดไปแล้ว
ใช่
คือจะเอาลงมาตามคำสั่งเขาเดียว
ใช่พอลงมาเสร็จปุ๊บก็โยนไปกลางสนามตะกร้อเลยพอตอนนี้ก็เฮกันหมดเลยบังก็เออดีแล้วป๋าเปิดตบมือกันหมดตรงนี้นั่นเพราะกล้องมันจับภาพเราได้แล้วเขาก็ตีหมดแล้วเอาน้ำปลาราดน้ำเกลือราดเปิดฝาเครื่องออกมาราดเพื่อให้มันฟังตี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 เสร็จปุ๊บแล้วก็โยนข้ามไปแดนหนึ่ง
อืม ครับ เพื่อให้แผงวงจร ครับ
แต่มันไม่ได้มันไม่ได้ไปตกแดนหนึ่งมันไปตกลานต้นโพ
ซึ่งแรงเหวี่ยงไปไม่ถึง
ใช่ใช่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่างคนต่างใช้ชีวิตปกติเช้าวันรุ่งขึ้นส่งมอบงานจะมีเจ้าหน้าที่จากข้างนอกต้องมาเตรียมสถานที่ดูงานเขาก็มาอ้าวหายไปไหน <laughs> สัญญาณโทรศัพท์หายไปไหนใครเห็นบ้างนู่นนี่อะไรมาอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวทุกงานทั้งเจ็ดคนทำมูไรเนี่ยนะทุกคนไม่มีใครสักคนเดียวที่โดนสอบแล้วจะไหลไปหาเอ่ยชื่อบังมัดคลองตันโดยเฉพาะผมเนี่ยแบบไม่มีเลยโดนตีโดนสอบกันแค่ไหนก็ไม่มีผมหมั่นไส้เมาเมายานู่นเมานานี่พอ
อ่าแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นคดีด้วยถูกไหม
เป็นเป็นเป็นมีก็มีน้องรับไปน้องรับไปสองคนตอนแรกนายเขาก็ไม่เชื่อนะว่าทำกันสองคนอะไรเงี้ยตัดสินมาก็หกเดือน
ครับ โอ้โห
ทำลายของหลวงหกเดือนแล้วก็ปรับ
ทำอะไรของหลวง
สอง สามล้านบาทปรับก็เป็นโทษจำไปเพิ่มโทษเพราะตอนนั้นมันเป็นโทษตลอดอยู่แล้วไอ้โทษจำก็ไม่เท่าไหร่เองแค่ไม่ไม่ถึงปีคดีตลอดเราอยู่เนี่ยอ่ามันยังไม่เด็ดขาดแต่เรามีคดีทำร้ายร่างกายมาก่อนคดีทำลายกล้องมาก่อนคดีพวกนี้มันเป็นคดีเล็กๆซึ่งมันขึ้นศาลปุ๊บมันจะตัดสินก่อนอ่าคดีพวกนี้มันก็เลยจะหมดไปก่อน
ครับ ครับ อืมเข้าใจแล้วในขณะที่เราจองจำอยู่ใช่ไหมขึ้นไปตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมดไปปริยายในการในช่วงเวลาที่เราจองจำคดีของเราอยู่ถูกไหม
อ่า ใช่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  ใช่ ใช่แล้วมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่าหัวทะเบียนเขาคิดยังไงแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรามีคดีเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วพอคดีโทษตลอดเราเด็ดขาดมาปุ๊บเนี่ยเราได้ครองชั้นคดีเล็กเลยนะถ้าคดีถ้าคดีเล็กเราเด็ดขาดแล้วเรามีชั้นเนี่ย
ครับ อืม
นะถ้าเป็นสมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเราจะได้ครองชั้นชั้นดีดีมากชั้นเยี่ยมจากคดีที่เราเด็ดขาดตรงนี้เลย
อ่าอันนี้อันนี้คืออันนี้คือ เราย้อนกลับมาพูดในสิ่งที่แบบว่าคดีที่ต่อต่อมานะรวมทั้งที่คดีกล้องวงจรปิดเอาเอามาเล่าให้ฟังแต่ที่รู้มันยังไม่จบในในในณที่นี้นั่นคือสิ่งที่บังมัดย้ายออกไปสิบเอ็ดคนเราขึ้นซอยถูกไหมฮะมันยังมีเหตุที่ทำให้ต้องบอกว่าเห็นพี่ขวัญเล่าให้ผมฟังว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดเขาเริ่มมาเก็บ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แค้นฝังหุ่นในการตามมาแก้แค้น
ใช่น่าจะเป็นคดีใหญ่นะครับน่าจะเป็นคดีเรื่องเรื่องเรื่องบ้านป่าได้แหละ หลังจากที่มีปัญหากันกับบ้านป่าแล้วก็ได้รับหลายสายเหมือนกันเขาก็โทรมาบอกขวัญมึงอยู่กับป๋ามึงดูแลเขาอะไรเงี้ยกูให้ดูแลนะอะไรเงี้ยกูไม่ได้ให้ไปไปทำแบบอะไรแบบนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็อธิบายกับผู้ใหญ่นะอธิบายทุกสายว่าไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกันกับนี่เลยไม่เกี่ยวกับป๋าเลยใช่ป่ะเป็นแค่เด็กคนนี้เองแล้วเด็กคนนี้ผมเลี้ยงมาบังดูแลมานู่นนี่นั่นมาแค่มันดูแลป๋าแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแต่ความคิดคนละความคิดกันป๋าเขาคงคิดว่าไปหักหน้าหรือว่าไปทำให้เขาเสียชื่อเสียงตรงนั้นก็มีการขอโทษขอโพยกันข้างในไปแล้ว
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ป๋าเขาก็เรียกผมไปคุยส่วนตัวนะว่าเพราะพี่เปียกเขาก็โทรไปขอว่านี่น้องชายป๋าอย่าอย่าไอ้นี่เลยอย่าติดใจอะไรมันไม่มันไม่รู้นู่นนี่นั่นเขาก็เล่าอธิบายเหตุผลของผมให้ป๋าฟังอะไรเงี้ยก็ไปนั่งคุยกันป๋าก็บอกเออโอเคมึงนักเลงกูก็นักเลงพอลูกพี่มึงก็ฝากมาอะไรเงี้ยเพราะอันนั้นกูขอแล้วกันอย่าไปตามเรื่องมัน
ครับ
เพราะเพราะหลังจากนั้นนะผมผมก็ตามแก้กันนะมันมันต้องเท้าความไปก่อนว่าพอพอเราคุยกันเสร็จเรียบร้อยวันที่เกิดเหตุอะวันที่เราโดนขังซอยนะเราต้องท้อนความไปก่อนไอ้เรื่องที่มาขอโทษขอโพยกันเนี่ยคือทีหลังละพอเราโดนขังซอยเสร็จปุ๊บงานลงเลยใครก็ได้ภายในเจ็ดคนถึงสิบเอ็ดคนเนี่ย
ครับ ครับ ที่เป็นซาบูบังมัดเนี่ย
ใช่ใครก็ได้ที่ลงมาจากขังก่อนปิดคนนั้นก่อน
นั่นคือบัญชีดำผลที่บังมัดย้ายออกไปแล้ว
ใช่ครับ
คือสิ่งที่ทำเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องปิดชีวิตหรือเปล่าหรือจะต้อง
ใช่ใช่ใช่
บาดเจ็บสาหัสใช่ไหมแต่ต้องโดน
ใช่ครับ แต่ต้องโดนแน่โดนแน่นอนประจวบเหมาะวันนั้นเป็นตอนเช้าเพราะญาติผมแข็งมากญาติญาติผมจะมาทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยใช่ป่ะเป็นผมคนแรกที่พี่สาวมาเยี่ยมรอบเช้าปกติจะรอบบ่ายคนแรกของสิบเอ็ดคนเลยก็เลยลงเดินลงขังมาแต่งตัวหล่อลงมาเฟี้ยวหมดก็เดินลงมาพร้อมอาจารย์บุญพันธ์สุทธิวิรวันพี่อ้อยอย่างเงี้ยครับคู่คดีอภงปากพนังที่เดินออกไปเยี่ยมญาติด้วยกันวันนั้นเขาเดินตามหลังผมผมก็เดินมาตามปกตินะพอกำลังจะเปิดประตูออกเยี่ยมญาติไปเนี่ยข้างหลังวิ่งเข้ามาเลยแทงคอเข้ามาให้ตรงเนี้ยเนี่ยแผลตรงนี้
ถูกไหมฮะ ครับ อืม นะฮะ เข้ามาแทงคอเลยแผลนี่คือปากแผลนี่คือใหญ่นะซึ่งมองแล้วนี่แผลยาวอย่างนี้ไม่ใช่มันมันคงไม่ใช่เหล็กแหลมแน่นอน
ใช่ เป็นเป็นมีดทำครัวเลย
มีดทำครัวเหรอ
ใช่เป็นมีดทำครัวเลยตอนที่วิ่งเข้ามาแทงเราก็ไม่ได้รู้ตัวเพราะว่าตัวเรากำลังเปิดประตูจะไปเยี่ยมญาติที่คนที่เห็นนะคือพี่อ้อยคู่คดีอภงเนี่ยเขาเห็นพอเห็นวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บพอเงื้อจะแทงผมมาเขาเลยผลักผมไปข้างหน้าหน่อยนึงนี่ขนาดผลักไปแล้วนะเพราะหมอบอกว่าอีกประมาณเซนหนึ่งก็มาโรงพยาบาลไม่ทันแล้วเพราะว่ามันจะเข้าเส้นเลือดใหญ่จากคลองเปรมแดนสองไปโรงพยาบาลไม่ทัน
อ่าฮะ ครับ ครับก็แสดงว่าที่แทงมาเนี่ยเป็นทีเดียวจริงๆแต่เข้าความลึกไปนี่รู้สึกว่าประมาณกี่เซน
ทีเดียวทีเดียว เจ็ดเซน
เจ็ดเซนแล้วบอกว่าเหลืออีกนิดเดียวก็จะเข้าเส้นเลือดใหญ่
เหลืออีกนิดเดียวประมาณสองประมาณเซนหนึ่งเหลือ
นั่นหมายถึงคุณจะต้องเสียชีวิต
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหต้องมาต้องขอบคุณพี่อ้อย
ใช่
ที่เขาผลักเราในวันนั้นที่ขนาดผลักใช่ไหมฮะถ้าไม่ผลักนี่คือว่าเต็มเต็มมิดด้ามแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่ น่าจะ ใช่น่าจะมิดด้ามใช่ใช่
ถูกไหมครับ โอ้โห ต้องบอกเป็นวินาทีที่แบบว่าเฉียดตายเลย
ใช่ก็เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ล็อกกับเด็กคนนั้นขึ้นไฟไปเพราะว่ามันเป็นงานมาใช่ป่ะเขาก็เขาก็ล็อกตัวไว้พอผมออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะออกไปเนี่ยวิ่งไปหาพี่สุขก่อนเพราะตรงหน้าแดนน่ะมันจะเป็นที่ขังซอยของพวกเราหมดเลยแต่พี่สุขกับขังฝั่งนู้นเหล็กของพวกเราอ่ะอยู่ห้องพี่สุข
ครับ ครับ อืม
ซึ่งไว้ในโถส้วมเราก็ไปตะโกนขอเหล็กพี่สุขโดนแทงแล้วส่งเหล็กลงมาหน่อยส่งเหล็กลงมา
คือตอนนั้นเรายังไม่ได้ออกลงมานอกเลยคือคือคือเราโดนแทงแล้วเราวิ่งไปหาพี่สุข
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เพื่อที่จะไปเอาเหล็กลงมาแต่พี่สุขก็อยู่ฝั่งนู้นและเหตุการณ์มันค่อนข้างจะเร็วเพราะว่ามันต้องเวลาเรา
ครับ
save ของนะในในที่นั่นมันต้อง save ไว้ใต้โถส้วม
ครับ
เราต้องยกโถส้วมขึ้น
อืม
ฉาบปูนยกโถส้วมเอายาสีฟันทารอบอะไรเงี้ยมันมันก็ออกมาไม่ทันซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มาควบคุมตัวผมไปโรงพยาบาลก่อน
อืม ครับ อืม
พอพอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยแวะเยี่ยมญาติ
ยังจะแวะเยี่ยมญาติก่อน
ใช่ใช่แวะแวะบอกญาติว่า
อืม
เออมีปัญหากันนะนู่นนี่นั่นนะกลับก่อนเลย
แล้วก็จับแผลไปอย่างเงี้ยถูกไหมฮะอืม
ใช่ใช่ใช่ครับเราบอกกลับก่อนเลยพอไปรักษาเสร็จปุ๊บก็กลับมาจังหวะที่กลับมาเนี่ยพวกพี่แว็กแล้วก็อาพงปากพนังตอนนั้นนะอาพงปากพนังคือรักผมมากรักเหมือนน้องเลยอ่ะเขาก็รวมตัวกันรวมทั้งเด็กในบ้านด้วยจะแหกโทษสูงออกมาวางงานกันจี้ผู้ช่วยเหลือเอากุญแจตึกเพราะยังไงอ่ะไอเด็กคนนี้ต้องต้องขังขังขังบนตึกอยู่แล้วใช่ป่ะขังที่นี่อยู่แล้วอะไรแล้วห้าม
ครับ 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 ก็วางแผนอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วอืม
ใช่ใช่วางแผนกันเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะแก้เลยยังไม่ทันได้แก้ป๋ามาประกบตัวเด็กคนนี้เดินออกจากตึกไปเลยแล้วก็มีเจ้าที่ควบคุมไปด้วย
อืม
สี่ห้า คนอะไรเงี้ยไปขังอยู่ที่แดนห้าแผลที่จะแก้ในวันนั้นก็เลยยังไม่ได้แก้
ครับ อืม
พอเรากลับมาเราก็ได้ขึ้นไปอยู่บนซอยแล้วก็วางงานกันมารับโทรศัพท์จากทางนู้นด้วยทางแดนห้าด้วยเพื่อที่จะไปก็งานแก้นะเราก็ต้องไปแก้เพื่อ
ครับ คือจะตามแก้อืม
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นนะยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุมาจากเพราะอะไร
ครับ
นู่นนี่นั่นมาจากอะไรพอมาเห็นมีดเล่มนี้มีดที่เป็นมีดทำครัวเนี่ยมันจะมีใช้อยู่แค่เฉพาะป้อมเจ้าหน้าที่แค่แค่ไม่กี่ป้อมเท่านั้นคือมีดเล่มนี้มันก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยู่ในในในป้อมนั้นเราก็เลยรู้ต้นสายปลายเหตุว่า
ครับ ซึ่งเราเราเรารู้เลยนะว่ามีดเล่มนี้ของใคร
ใช่เราเรามองอ่าใช่ใช่ถ้าเป็นเหล็กทั่วไปธรรมดาเนี่ยมันมันเข้าไม่ถึงขนาดนี้แบบมองอ๋องานงานหักหน้ากันมานี่เองอะไรเงี้ยเราจะไปตามแก้ที่นู่นคืนนั้นเราก็ได้รับโทรศัพท์แล้วจากผู้ใหญ่ข้างนอกว่าคือเขาเคลียร์ให้เราแล้วงานนี้ขอนะอย่าแก้ถ้าแก้ไปเป็นเรื่องนู่นนู่นนี่ก็คือได้รับสายมาแบบว่าว่าเราว่าให้เราไปดูแลนะเราไม่ใช่ไปทำร้ายเขาเราก็อธิบายให้ฟังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บแต่แต่เรื่องแก้เนี่ยยังแก้อยู่ทางนู้นวางงานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เตรียมปิดแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นลงมาผมโดนเบิกตัวลงมาไปคุยกับป๋าป๋าเขาเบิกตัวลงมาคุยเขาบอกว่ากูคุยกับลูกพี่มึงแล้วกูเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นมาไงเงี้ยอะไรเงี้ยนั่นมันก็ลูกน้องกูนะอะไรเงี้ยกูขอแล้วกันกูก็นักเลงมึงก็นักเลงใช่ป่ะต่างคนต่างพลาดป๋าขอแล้วกันไม่ต้องเรื่องนี้ขอให้จบไปอะไรเงี้ยแต่พวกพี่น้องของเราอ่ะมันมันมันเขาเขาไม่ยอมจบใช่ป่ะแต่เราที่เราต้องยอมจบเพราะว่าอิทธิพลมืดบางอย่างเนี่ยมันไปมีผลกระทบต่อญาติพี่น้องเรา
ที่อยู่ข้างนอกโอ้ย
ที่ข้างนอกใช่ ซึ่งถ้าเกิดเราทำอะไรไปปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์ที่มันจะจบข้างในเรือนจำไม่ใช่แล้วมันจะลามไปถึงญาติพี่น้องเราแล้ว
ครับ ถ้าเราทำไปเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเราเนี่ยเขาจะเอาตัวเรายังไงมัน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 เป็นเรื่องที่ปกติไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ ใช่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าผมผมผมพร้อมที่จะทิ้งอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ครับผมแต่ที่ปัญหาที่ทำให้เราต้องหยุดเนี่ยคือคำพูดนี้ที่บอกว่าเป็นห่วงคนข้างนอกด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
จากบุคคลบุคคลหนึ่งที่เขาบอกมาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องเรื่องมันอาจจะตามไป ล้างกันข้างนอกได้อะไรเงี้ย
ครับคือไม่ได้ขู่แต่คือเป็นการพูดบอกว่ามันต้องเป็นในรูปแบบนี้แน่ถ้ามึงไม่จบ
จะไม่ได้ขู่ไม่ได้พูดบอก ใช่ใช่ ใช่ผมก็ต้องยอมจบไปว่าโอเคแล้วผมรับปากผมจะไม่ยุ่งเลยผมไม่แตะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะแล้วพอกลับขึ้นขังมาเราก็ยกหูไปเลยว่ายกเลิกหมดทุกอย่างยกเลิกหมดนี่นั่นอะไรเงี้ย
ถูกไหมฮะ ครับ เราก็บอกเหตุผลไปถูกไหมฮะเพราะอะไรทำไมถึงยกเลิก
ใช่ใช่ แต่ ใช่แต่ตัวมันจะไปมีเรื่องโดนกระต้นตีนเรื่องยาเรื่องอะไรเราไม่เกี่ยวเราไม่รู้เรื่อง
ครับแต่เรื่องเราเนี่ยคือจบ
ก็จบแผลแผลนี้นะถ้าแก้กันจริงๆนี่ถึงกับแบบตายเลยนะถ้าถ้าเอากันจริงๆเพราะว่าวางงานกันไว้ฝั่งนู้นหมดแล้วพี่สุกวางไว้ให้พี่แว็กวางไว้ให้ใครวางไว้ให้หมดแล้ว
ครับ อืม ครับก็คือว่าส่งสัญญาณจากทางนี้ไปว่าเล่นเลยนี่คือจบ
ใช่ ของเปรมนี่แบบว่าในคุกเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแดนแบบว่าลับแลข้างนอกนี่ไม่ได้มีสิทธิ์มารู้เรื่องราวข้างในนะคนที่เสียชีวิตข้างในด้วยสาเหตุที่เกิดจากนักโทษเองเยอะมาก
ครับ อืม
ก็ที่รู้ๆกันอยู่บางทีไหลตายมั่งผูกคอตายมั่งฉีดผงตายมั่งอะไรมั่งเงี้ยมันก็มีหลายงานที่แบบว่าหักกันมานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยจับกันฉีดผงเงี้ยขู่กันแขวนมั่งอะไรเงี้ยจนแบบว่ากระตุกกันจนแขวนคอตายอ่ะมันเป็นมันเป็นผลงานของนักโทษข้างในก็ค่อนข้างจะเยอะในสมัยก่อนนะ
ครับ ครับ อืม ครับ นี่นะโดยที่บอกว่า
ผมว่าสมัยก่อนอยู่แบบน่ากลัวมาก
<coughs> คนข้างนอกไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกว่าเขาบอกว่าให้ตายผูกคอตายเนี่ยก็คือต้องเชื่อถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วตื้นลึกหนาบางเนี่ยคือคนข้างในเท่านั้นที่รู้
ใช่ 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 ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับหลายๆงานงานใหญ่ๆหลายๆงานก็มี
จากเหตุการณ์ที่เล่ามาเนี่ยจนถึงตอนนี้นะครับก็ทุกคนก็ต้องเชื่อแหละนะว่ามันมีอยู่จริงเอาล่ะและหลังจากนั้นต้องจบกันไปแผลนี้
ใช่ใช่ก็รักษาตัวไปตามปกติแล้วก็หลังจากนั้นก็คดีที่เราก่อไว้ทุกคดีก็ไหลมาหมดเลยผมมาโดนโทษตลอดชีวิตความจริงอ่ะประมาณสิบปีเก้าปีสิบปีผมก็น่าจะปล่อยแล้ว
ครับ
เพราะเพื่อนเพื่อนหลายๆคนก็ปล่อยมาแปดปีเก้าปีอย่างฉุยใต้นี่ก็ปล่อยมาเก้าปีแต่เราดันต้องไปติดคดีที่คดีของบังเนี่ยก่อไว้ข้างในก็ประมาณหกคดีมีเจ้าหน้าที่เขาพยายามเค้นที่ว่าจะให้ไปถึงบังแต่ก็ไม่มีใครปิปากคนก็จบที่ตัวเองหมด
อ่า ครับผม เรายังโดนขนาดนี้แล้วในมุมตอนนั้นบังมัดคลองตันตอนนั้นอยู่ที่ไหนฮะ
ก็บังบังโดนอุ้มไปบางขวางแล้วก็ส่งต่อไปสงขลา
แล้วมีผลตามไปถึงบังมัดไหมในการที่
ก็ก็ก็มีบ้างแต่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกร่างกายอะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้วใช่แบบมีแต่พวกแบบว่าโทรมาคุยโทรมาต่อว่าโทรมาอะไรเงี้ยคือว่าก็มีผลบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็โดนอุ้มไปสงขลาไม่มีอะไรมากเกี่ยวกับบัง
อืมก็เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีอะไรเกิดกับบังมัดคลองตันถูกไหมอื
ใช่เพราะว่าผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เขาคุยกันหมดเรียบร้อยแล้วอุ้มไปสงขลาเราก็คิดว่าจะเศร้านะมันน่าเศร้าโอ้โหกันดารนะสงขลาไกลบ้านไกลช่องเราด้วยบังกลับไปเปิดบ่อนที่นู่นอีกโอ้โหพาเขาพลิกจากดินแดงเป็นถนนปูนเลยที่นู่น
ม ครับ อืมเป็นลาดยางมาตอยเฉยเลยก็เอาบางขวางไปประยุกต์ตรงนู้นอีกแล้ว
ใช่ ใช่ใช่เปิดบ่อนเปิดอะไรเปิดกล้องมาหาผมเนี่ย
อืม
บอกขวัญมาไหมสงขลา
ที่สำคัญเลยคือประเด็นเลยเป็นเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลย <laughs> ก็คือ
อ๋อที่ขับรถอ๋อใช่ใช่
ขับรถ ที่เขาไปเล่านี่น้องๆที่เพิ่งมาติดตามใครยังไม่ไปดู อี พี บางมัดคลองตันนะไปเปิดดูได้นะครับว่าวีรกรรมของบางมัดคลองตันหลังจากที่ย้ายไปอยู่ที่สงขลาแล้วเขาไปทำอะไรไว้นะครับและทำให้เจ้าหน้าที่เจ้าที่นี่คือว่าสะเทือนกันไปหมดเลย
การันตีผมการันตีได้เรื่องเรื่องราวที่พูดมาบางทีมันอาจจะดูเวอร์ไปนะเฮ้ยใช่เหรอมันเป็นไปได้ยังไงแล้วเจ้าหน้าที่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่ลูกเรื่องราวมันคือเรื่องจริงยุคนั้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์โอ๋โทรมาคุยว่าเดี๋ยวอาจารย์ปิดตายเลยนะปิดแม่งเพราะคลองไผ่เถื่อนมากเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้ดีกว่าขวัญไม่ต้องทำอะไรขวัญอยู่เฉยๆว่ามารับแขกพอพอย้ายเข้ามาในห้องใช่ป่ะผมบอกใช่โจทย์ผมยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยโจทย์ผมอาจารย์เขาก็โทรไปให้เด็กในห้องแต่ไอ้คนนี้มันยังเด็กอยู่ไงก็เลยจับซะกระทืบไปชุดหนึ่งแล้วก็ลงแขก
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ